ก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นต้มยำแซ่บๆ จ้า มาซดร้อนๆ แซ่บๆ ด้วยกันจ้า
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องจ้า นี่พี่น้องจ้า มื้อนี้แม่น้องวุ้นได้ก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นต้มยำเด้อค่ะพี่น้องจ้า นี่ก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นต้มยำ ถาดบักใหญ่พี่น้องจ้า ก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นต้มยำเนาะค่ะเนาะ นี่มาสู่พี่น้องกินเนาะค่ะเนาะ มากินนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า ก่อนสิกินก็อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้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 ง กดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวนี่เด้อจ้าพี่น้องจ้า ก็กินก๋วยเตี๋ยวต้มยำวุ้นเส้นเนาะค่ะเนาะ กินกับน้องปอคือเก่าละจ้ามื้อนี้ นี่ค่ะพี่น้องจ้า ถาดนี่ 120 บาทเด้อจ้าเด้อ เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำถาดบักใหญ่ เห็นชัดบ่เนาะค่ะพี่น้องจ้า เทิงย่านมันขวมมันเต็มถาด มาค่ะ ลงมือกินกันเลยจ้า ผักเฮาก็มีน้อยๆ ผักชีใบเลื่อยเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ ลงมือกินกันเลยจ้าพี่น้องจ้า สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นต้มยำ มาค่ะ แซ่บๆ นำกันจ้าพี่น้องจ้า อาจสิเห็นหน้าตาบ่ชัดปานใดเนาะค่ะเนาะ นำเลยค่ะพี่น้องจ้า สดตามพี่น้อง เสียดายบ่มีผักหลายเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ถาดยักษ์ถาดใหญ่พี่น้อง เพิ่งยานมันไหล <laughs> ลูกชิ้นค่ะพี่น้อง ครับ เกี๊ยวในตู้คือบ่มากินกับ ยังอยู่ใหม่หนึ่ง เป็นเส้นวุ้นเส้นเด้อค่ะพี่น้องจ๋า มาซดฮ้อนๆ นำกันเด้อจ้า น้ำซุปแซ่บดีพี่น้อง เปรี้ยวหวานน้ำไอ้เปรี้ยวหวานตาม ผักก็มีแต่ผักชีใบเลื่อย ขอโทษขออภัยเสียงรถนำเด้อจ้าบ้านแม่น้องวุ้นมันติดถนนเนาะ ถาดใหญ่ถาดยักษ์เลยพี่น้อง ดันซอยกันละจ้ามื้อใดแม่กับลูก <laughs> ดันกิน เปิดน้ำพี่น้อง แซ่บจ้าพี่น้องจ้าน้ำต้มยำมัน แม่น้องวุ้นบอกให้น้องปอไปซื้อต้มยำทะเลล่ะเพิ่นเลยได้ต้มยำหมูมาเนาะ แคบหมูค่ะ ได้หลายอยู่เด้อจ้า ธรรมดา40พิเศษ50 บาท เผ็ดอยู่ดีเนาะพี่น้องเนาะแม่น้องวุ้นมาใส่พริกเผาอีก ลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นหมูเด้งลูกชิ้นปลา อันนี้ก็เป็นหมูเด้งค่ะพี่น้อง น้องวุ้นบ่มักหมู กินกับน้องปลาแล้วว่าบ่ปากบ่เว้าคนนี่พี่น้องกินอย่างเดียวมุบมับมุบมับ เทิงเผ็ดเทิงฮ้อนพี่น้อง เหงื่อเริ่มออกแล้ว ซดน้ำแซ่บ มักผักพี่น้อง ปลาเส้น แม่น้องวุ้นก็สิอิ่มแล้วล่ะจ้า พอแล้ว เอาลูกชิ้นลูกสุดท้าย น้องปอทื่นให้มันหมดพี่น้อง โอ้ย หมดแล้วพี่น้อง เหลือแต่น้ำเต็มถาดเลย แซ่บคักจ้าเจ้านี่ เกลี้ยงตับเลย หมดเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ๋า แซ่บคักจ้า แม่น้องวุ้นสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ แม่น้องวุ้นก็มากินก๋วยเตี๋ยวไอ้วุ้นเส้นต้มยำเนาะค่ะเนาะ ก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นต้มยำถาดยักษ์ถาดใหญ่หมดแล้วคือเก่าแล้วจ้าพี่น้องจ๋า สำหรับมื้อนี้ก็ฝากในเด้อค่ะ อย่าลืมเด้อเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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  กดซับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ สำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นกับน้องปอขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ เด้อ จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์หน้าจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ เด้อพี่น้องจ้า บ่ค่อยปากค่อยเว้า กินเก่งเก่งจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณค่ะ